มันคุย บรรยากาศดีครับเมื่อคืนก็นอนสบายเลยครับนอนสบายเลยเมื่อคืนนี้สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับนุนิสายเลาะชาวแก๊งสายเลาะกันอีกแล้วเราจะเดินทางไปที่งานผีตาโขนกันนะครับเจอกันที่ด่านซ้าย นะจ๊ะ <laughs> พร้อมแล้วก็เดินทางกัน จอดนั้นบายสารปูกันเด้อไอ้บายสารปูกัน ไปครับ โอเคสวัสดีครับเราก็มาอยู่กับชาวแก๊งสายล้อนะครับวันนี้ออกเดินทางกัน3ลำนะครับจากอำเภอศรีเมืองจากบ้านเรานะ เดินทางไปพร้อมกับสายฝนนะครับไปพร้อมกับสายฝนเลยนะครับไปนัดเจอกับกลุ่มเพื่อนๆพี่ๆจากอุดรธานีนะครับ เราจะไปเที่ยวด่านซ้าย ผีตาโขนกันโอ้โห สวัสดีประเทศหนองบัวลำพูตอนนี้ฝนตกหนักมากฝนจ๋าพี่มาแล้ว <laughs> ไป ออกก่อน <laughs> นะครับชมบรรยากาศ นี่ครับ
ให้ดังไปครับเนี่ย เดี๋ยวสิถ่ายสิ
เต็มปั๊มครับปตท.หนองบัว เปียกแต่ออกบ้านพุ่นนะแกเสือให้พี่ใหญ่นะ
เมื่อวานนี่ยืม100
ครับ
เดี๋ยวไอพี่โอนให้500
อ๋อโอเคอ๋อถือไปรถก็โอนให้ผม600
โอเคได้ครับ
เออ บรรยากาศปั๊ม
เริ่มนักขึ้นนักขึ้นแล้ว
เอาให้จบทริปนี้ก็พอ
เฮ้ยพี่ไอ้อะไรผิด
110นี่ครับ5 ลำ5 ลำ เอาไหมเอาไหมท่วงไหมท่วงไหม ท่วงไหม
25 25 25อุ้ย
โอ้เปียกแล้วเต็นท์ครับนี่อุปกรณ์ของเรา ตอนนี้ก็เต็มปั๊มครับสถานการณ์ก็ฝนตกไปเรื่อยๆขณะนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับทีมงานของเราพี่ๆที่มาจากอุดรครับทักทายหน่อยครับ
อุ้ยได้สิไปอุ้ยได้
ไป ก่อนเลย
ได้ทำได้ได้ทำได้
รถเยอะครับปีนี้รถเยอะมากเลยเราก็ออกจากปตท.หนองบัวกันแล้วนะครับถึงฝนจะตกแต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับพวกเราแล้วก็ชาวแก๊งชาวสองล้อนะครับเพราะว่าคนเยอะมากนะครับอยู่ปั๊มปตท.ก็แบบเต็ม เอียดเลยแล้วก็ระหว่างทางก็เส้นนี้วิ่งยาวๆกันเยอะๆเลยนะครับจังหวะนี้ โอเคครับออกจากหนองบัวแล้วขออนุญาตเดินทางต่อนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ฝนหยุดตกแล้วครับตอนนี้เราก็ออกจากนากลางมาแล้วนะครับแล้วก็ดูจากฟ้าข้างหน้าเริ่มน่าจะเริ่มเปิดแล้วแต่ว่ามีหมอกนิดนึงนะมีหมอกนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 7 โมงเช้านะครับอีก70 กิโล ไม่ใช่สิอีก50 กิโลถึงบางสะพุงนะครับออกจากนากลางมาแล้วนะ เดินทางกันไป5 ลำนะครับ5 ลำ จอดพักรถแป๊บนึงครับรอพี่ตังรับโทรศัพท์นะครับ โอเค
ก็ตัดสินใจเลยจ้ะ เพื่อนผมก็เป็นอย่างนี้ไปครับ
ผมไปบอกคุณแค่กระเพาะอยู่ ขณะนี้ก็จอดพักรถครับหอบโอเพ่นครับจังหวะนี้ รถนาไอของเรา หอบโอเพ่นมาแล้วหอบโอเพ่นเลยตัวนี้ไอ
น่าจะฮอดที่เรียนล่ะ ตัดตั้งแต่เกียร์หนึ่งฮอดเกียร์สี่กั
กามันหอด <laughs> บ่ไปยังหอบโอเพ่นไหม ใส่คาดอะไรเอาอย่างคาดไว้อะไรเอาอันนี้เขาเกียร์เลี้ยนเล่นวะนี่
พอแล้ว หรือเปล่าวะ
แม่นเป็นคือจังคันเท้าเขาอ่ะ หอบโอเพ่นเลยจังหวะนี้ หมอมันเข้าหมวดสองเตี๋ย
เนี่ย มันจะเป็นย้อนหมุนนั่นล่ะ
เออ
หมุนบ่ได้มองเก้ามันแล้ววันที่นี่อารมณ์แบบประมาณว่ามันฮ้อนมันก็เลยลั่นขึ้น
เออ
ก็ปกติเครื่องมันห่อนนะมันค่อยปั่นรอบขึ้น
แม่น
หอบโอเพนหอบโอเพน
ไปใกล้ฮอดปั๊มแล้ว
ไป
เมื่อกี้ผู้ใดคันขาว
จอดปั๊มเจ๊เดียว มาแตะอุดร
อ๋อมาผู้เดียว
ผู้เดียวตั้งหากน็อตเครื่องขาด
โอ้ฮะ
น็อตยึดเครื่องขาดซะสั่นเด้ มันหลุดมันขาดบุเด้
เฮ็ดไดบัดนี้
ยัง บอกเราว่าไปร้านซ่อมทั้งหน้าพุ่นละ
บ่ได้บังท่อเป็นหยังจริง
พอมันคล้าย
ทันไป
บ้านเนี่ยคัน เดี๋ยว
ที่บ่ฮอดปั๊มเด้
พ่อเป็นยังก่อน พ่อเป็นยังก่อน
พอมันหนุกไหม พอมันคุยครับพอมันคุย
<laughs>
เนี่ย เราผมมันคุยเนี่ย
พ่อผมมันคุย
พอมัน
<laughs> แล้วผมเป็นยังบ่วะ
บ่มีบูด
นะ พูดไป พูดมาพูดไป
อันนี้มันรวมบ่นี่
มันนั่น เป็นมันเนี่ย นี่อยู่ต่าง
ไปเรื่อยๆครับเหนื่อยก็หยุดพัก ไปกันต่อจ้า ขณะนี้นะครับก็เดินทางมาถึงปั๊มปตท.ที่วังสะพุงแล้วนะครับก็ เป็นเวลา 8:30 8:10 น.นะครับ 8:10 น.คนก็ค่อนข้างเยอะนะ ล้นปั๊มเต็มปั๊มเหมือนเดิมจากหนองบัวออกมานะครับ นี้ก็ ของครับ เติมน้ำมันเรียบร้อย ครับผมน้ำมันแล้วก็ พร้อม ข้าม โค้งเขาขาดนะครับ
ซีเรียสดีเด้
ไม่ยัง
อ๋อเอาถั่วมันคุยอย่างเงี้ยวะ
โอ้ทอมันคุยใส่ไปมึงดู
คุย นั่นน่ะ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 มันคุยเด้อ
มันบ่มีบูตัวไหนเว้ยล่ะ
บ่
แม่นล่ะเออบูตัวไหนมันบ่มีมันต้องมีบูตัวไหนล็อกเสียบล็อกนอกไหนจังซี่เออ
อ๋อ บ่ อันนี้มีแต่บูธกลางเนี่ยนี่
แม่นมีแต่บูตัวนี้มันต้องใส่บูสองตัวบีบใส่เข้าหากัน
อ๋อได้ได้
เออ
ได้
บ่เป็นหยัง ว่าแต่บ่หลุดก็พอ
บ่หลุดบ่หลุด
เออว่าแต่บ่หลุดก็พอ นี่ครับสมาชิกแก๊งเรา <laughs> บอกเลยว่าเดือดเดือดตั้งแต่เช้า ตอนนี้ 8:13 น.สมาชิกแก๊ง5ลำของเราก็ใส่เสื้อแปลงร่างเป็นที่เรียบร้อย <laughs> หลังจากที่แบบเป็นวัยรุ่นอะไรอ่ะวัยรุ่น
เงียบ
<laughs> มินเนี่ยน มินเนี่ยนหลากสี เช็ดน้ำออกก่อนนิดนึงครับ เลย สัมผัสความรู้สึกที่มาครั้งแรกกับสายเลาะนะครับ
นี่ครับครั้งแรกครับ งงงงง
<laughs>
แรกชิวเลยครับ
ชิวๆชิวๆ
นี่ปากแตกว่ะเออ
นะครับผม อุปกรณ์ service เรามีนิดหน่อยครับพร้อม กำลัง service ไอ้เจ้าเขียวครับ ไอ้เจ้าเขียวเดินหอบ open เราไปเดินกันต่อไปกันต่อไปกันต่อ
วัดมันเครื่องวะ
บบัด บ่มีแห่ง
บรรยากาศหน้าแยกวังสะพุงครับคุณดัก ไม่บ้านโอ้ยคือแบบ
แยกวังสะพุง ไปกันต่อ หมอกสวยมากเลยครับหมอกสวยมากเลย ขึ้นทางเขาขาดโค้งร้อยศพ ฝนตกอีกแล้ว สวยมากเลย <laughs> จอดโฮมปะ แล้วขั้นจอดโฮมจะถ่ายรูปบ่งามเด้ ว่าจอดถ่ายรูปกระเพราเข้าไป
นี่บ่จุดชมวิว
ดูดิ คือจะเอาไปหาซื้อหันวะ มันมีรถเกี่ยวดิ เดินไหนปะเดินไหนหน่อยนึง อะไรมันงาม แม่ตรงนั้นแหละ จุดชมวิว ภูเขา หมอก ภูเขา หมอก สายเลาะ on tour สายฝนโปรยปลายครับ เราก็ถึงจุดชมวิว โค้งร้อยศพ นี่นะครับ วิวก็เป็นภูเขา สลับซับซ้อนแบบนี้ครับนี่โค้งร้อยศพ ฝั่งด้านนี้ก็เป็นภูเขาครับหมอก อันนี้จะมาซิกแก๊งเราครับ แล้วก็เข้าร่มไปแล้วหนึ่งครับพอดีเตรียมเครื่องมือมา service ด้วยครับน้องเขาเลยมาเดินมาถามก็เลยไป service ช่วยเขานะครับ เข้าร่มครับแบตเหลืออยู่ 38% จักจะได้เก็บภาพบรรยากาศในงานหมดเลย <laughs> แบตกล้อง ถ้าก็แบตกล้องหมดก็เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ถ่ายแล้วก็ไปต่อลงเหมือนเดิมครับให้ชมวิวประมาณนี้ครับ นี่ประมาณนี้ โอเคครับ ไปกันต่อเลยโว้ย ไปกันต่อเลยโว้ย เจ้าลูกรักของเราฝากคำผ่าน อันนี้เราก็มาอยู่แบบในหมู่บ้านแห่งหนึ่งใน อำเภอภูเรือ นะครับถนนใหญ่อยู่ฝั่งทางนู้น ตำรวจตั้งด่านครับ แล้วก็
อยู่ไหนหนู
ทุกคนแตกหนีบลึงตึงนั่ง
วังสะพุงกับพี่
วังสะพุงก็มี นะครับปีนี้ตั้งด่านแต่ไม่เป็นไรครับเขาก็
มากับใคร มากับใครคนเดียวหรือสองคน
ถ้าใครที่มาแบบถูกต้องก็ไม่เป็นไรแต่ว่ารถเรามันเสียงดังกันทุกคันก็เลยต้อง
โอ้ยอยู่เขาก็ตั้งด่านอยู่ตรงไอ้มาถึงภูเรือแล้วนี่เขาตั้งด่านอยู่หน้าปตทเนี่ยไหม
หลบหลีกๆหน่อยนิดนึง นะครับ อันนี้เราก็มาอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งนะครับเพื่อที่จะหา
ยัง
ทางเลี่ยง
อยู่ไหนแยกไหน
นะครับในหมู่บ้านหนึ่งติดภูเลยฟังนี่ ถนนใหญ่อยู่พุ่น
เหรอ โอ้หน้าปตทมันไปไม่ได้มันเขาตั้งด่าน
ขี่อ้อมแล้ว อ้อมเส้นล่างกระตั้งทั้งเส้นใหญ่เส้นล่างเดี๋ยวหาเส้นอ้อมใหม่ก่อน
จะหาเส้นอ้อมไปไหม
โอเคครับ
อยู่ ในภูเรือนี่แหละ
ตอนนี้เราก็มาถึงภูเรือแล้วนะครับ เมื่อกี้ก็จอดช่วยเหลือน้อง ที่มาจากอุดรด้วยกัน
แอบก่อนถึงแอบอยู่หลัง
ไม่ใช่มาด้วยกันหรอกมาจากอุดรแต่ว่ามาคนนั้นแต่ก็ช่วยเหลือเขา ครับประมาณนี้ เดี๋ยว
แจกสเตอร์ไปอันนึง
จะ แจกสเตอร์ไปหนึ่งอัน
มาเสี่ยวใส่รถเจ้าของไงเลยตัวน้องให้น้องส่ง
เราก็จะ
เสี่ยวตัวไหนเว้ย
ประมาณนี้นะครับ ก็จะหาที่พักก่อนนะถ้าขึ้นให้ตากไม่ได้ก็อาจจะขึ้นไปฝั่งทางระเบียงเมานะครับเพื่อจะพักแล้วก็ตอนเย็นก็จะเข้างาน โอเคครับผม
รถแรงรถแรง ถึงแล้วถึงแล้ว ตังอ่ะ ไอ้ตังเนี่ย เร็วดิตังก็เห็นว่าเข้ามาเลยเข้ามา
จอดกันก็ได้จอดข้างล่างก็ได้ให้ตังก่อนก็ได้
ตังเข้าเลยก็ได้ตอนล่าง ครับถึงแล้วถึงแล้ว
ไอ้ตังล่ะ
เรือ120นะ เอา
แค่ออกมาพร้อมเราอยู่นะ
เงินบ่ ดับเยอะ
เก่งแรงเก่งแรงเหรอ
ถ่ายบอรูปไปถ่ายยังไงก็ได้ดอกปะ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ปีนี้ปีที่สี่ ปีนี้ปีที่สี่
ผมปีที่ห้า เพราะว่าปีแรกผมขี่รถใหญ่มา
โอ้เออ ชมบรรยากาศกันครับ ไปถ่ายรูปทั้งทีนะคนไปอยู่คนเดียวใช่ไง เอาไปทุกคนเลยนะ เอาไปผมถ่ายรูปให้ ได้ครับ อาจารย์ไทยดีๆนี่อยู่ไทยคุณเนี่ย
ว่าแล้ว
เมียไม่มา
ถ้ามาเป็นไงเนี่ย เดี๋ยวผมขอแฟนกล้องไปก่อน
เขาย่างเข้าไปบอลขึ้นสิไปเบิ่งคอนเสิร์ตอยู่วัด
ขอไอ้ด้า
เดี๋ยวเราเบิ่งผู้สาว
ขอไอ้ด้าของกินมาเยอะไอ้ด้าของกินมาด้าของกินเยอะมากเลยด้า
มึงมีสมาธิดิ พี่ไอ้เบิ่งเนี่ยของขายน่ะหลายๆน่ะเบิ่งเดี๋ยวผู้สาวหลายเมียต้องให้เนี่ย ว่ามันอยู่นี่เดี๋ยวเลยโทรหา น่าจะแก่
ซื้อแนวกินเล่นบ่ ซื้อแนวกินเล่นบ่
เอาเดี๋ยวเขาแวะโลตัส
บรรยากาศ ข้าออกเนาะเอ
ได้ครบทุกอย่าง
อ บรรยากาศภายในงานก็คล้ายๆเหมือนทุกปีครับแต่ว่าเสน่ห์ของมันก็คือการเดินทางแล้วก็วัฒนธรรมของผีตาโขนโอ้เครื่องปีนี้เครื่องเสียงขึ้นแน่นแท้
สงสัยแรงหนีเลยสลาสิทธิ์เราวะ
ไปยัง
เป็นไว้เพี้ยไหม
ผมคือกันผมบินซึ่งเข้าไปเบื้องการแสดงก่อนนะครับป่ะ เขาย่างเข้าไปย่างเข้าไปก่อน
แต่ป๋องก็ดีตัว
โอ้ปีนี้เครื่องเสียงดังครับ เข้าปะย่างเข้าไปก่อน ย่างเข้าไปย่างเข้าไปในวัด
ย่างเข้าไปซื้อแล้วเข้าไปฟาด
ไปฟ้อน
ว่าอะไรว่าได้ย่างขึ้นไปเกิน
ไปเข้าไปตัวไปขึ้นไปปะ ให้รวม เอาไปเพื่อทุกคนเลยเดี๋ยวผมเซฟฟี่ไปจากนี่กล้องมันเป็นเลนส์วายได้อยู่
ชีวิตเราเดินได้ก็เพราะบุญ นะครับตามหลักความเชื่อของพุทธศาสนาเลยนะครับ ชีวิตเรามันอยู่ได้เท่านั้นเองอยู่ได้ก็เพราะบุญ
ไอ้ เดี๋ยวถ่ายรูป
แต่เราไม่รู้ว่า
แป๊บนึงแป๊บนึง
มันมีมากมีน้อย มันไม่ได้บอก
หนึ่งสองสาม
เหมือนกับ
หนึ่งสองสาม
บัญชีธนาคารเงินในธนาคารเรา
หนึ่งสองสาม
มันไม่บอกเหมือนกับโทรศัพท์ กับสมาร์ทโฟนนะครับแต่สมาร์ทโฟน
เขาจะขึ้นไปเฮ้ยอ้อม
ย่างเขาดีแล้วว่าคุณ
ปะ
คุณเราไม่รู้นะครับว่าเราใช้บุญมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วในชีวิตนี้
สภาพนอนหัวกระตือน
นะครับเราไม่รู้ว่าเราใช้บุญมากี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะหมดวันไหนเชื่อในพุทธศาสนาว่าบุญเพิ่มเกินเนาะมันก็
แกขี้มูกีตา
นะครับ
ขึ้นมา
บุญหมด บุญไม่ถึง นะครับองค์ไหนมาถึงแล้วก็มาต่อบุญครับ
เทศกาลบุญวัดครับ
ตีแค่ที่บ่ได้ขึ้น
ต่อบุญทำบุญต่อบุญจะได้กลับถึงบ้านแบบนี้นะครับมาแล้วสนุกสนานแล้วก็ทำบุญ5 บาท 10 บาทครับ ไม่มีไม่เป็นไรยกมือใส่หัวหยิบดอกไม้ธูปเทียนไปกราบขอบารมีพระเจ้าใหญ่ปกปักรักษาคุ้มครอง ให้ได้ใช้ชีวิต
ว่าเราบ่เคยบ่ได้เคย
ให้ได้มีความสุขในชีวิต นะครับในการประกอบสัมมาชีพ
ทำบุญปะ
นะครับ ขอสิ่งดีพระเจ้าใหญ่ท่านให้อยู่แล้วนะครับนี่คือความเชื่อของคนด่านซ้าย แต่จะขอสิ่งที่ไม่ดี ก็ยังไม่เคยเห็นนะครับว่าพระเจ้าใหญ่จะดลบันดาลประทานพร นะครับแต่ถ้าเป็นสิ่งที่ดีๆเนี่ยนะครับพระเจ้าใหญ่เป็นพระมีเมตตาสูง
เอาให้เนี่ย
พระเจ้าใหญ่นะครับเป็นพระก่ออิฐถือปูน คำว่าพระก่ออิฐถือปูนก็คือข้างในเป็นก้อนอิฐก่อ
เอาน้ำกันก็ได้น้ำกันก็ได้
อาจจะมีท่อนไม้อาจจะมีต้นไม้แล้วก็ก่ออิฐ แล้วก็เอาปูนฉาบข้างนอกปิดทอง
เอาพวกละยี่ก็ได้ มีบ่มีเงินหน่อยวะ เออ
ตามประวัติความเชื่อนะครับ
ไอ้เหรอวะ
พระเจ้าใหญ่องค์นี้นะครับอยู่กับด่านซ้ายมาแล้ว400 ปี
ทำ ถึง
นะครับ ถ้าท่านเคยไปเที่ยวที่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสุโขทัยอยุธยาเมืองเก่าลพบุรีพิษณุโลก ท่านก็จะเห็นพระพุทธรูปนะครับที่เป็นปลักหักพัง
ครับนับให้ครบแล้วใช่ไหมครับ นับให้ครบคนแล้วอ๋อโอเคครับ
นะครับเป็นปลักหักพังเหลือฐานบ้าง เหลือเศษชิ้นเศษส่วนนะครับ ขององค์พระปฏิมาบ้าง
ไอ้นะ
นะครับอาจจะเป็นที่ทำมาใหม่บ้างนะครับแต่พระพุทธรูป
ครับ
พระเจ้าใหญ่ของวัดโพธิ์ชัยองค์นี้นะครับ ยังอยู่เด่นเป็นสง่าประดิษฐานอย่างนี้
หอดแท้บ่เนี่ย หอดแท้บ่เนี่ย
400 ปีมาแล้ว
ไก่ขา
นะครับ
เมา คนไหล
ทำไมถึงอยู่ได้ทนอยู่ได้นาน
เออ ไป ไปเอา สวัสดีตอนเช้าครับผม เมื่อเช้านี้ก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกับสายฝน ที่รินดินโปรยปลายนะครับ เราก็ทำการเก็บของกินข้าว ทำภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อยกันแล้วนะครับนี่คือวิวที่
กล้องให้ดูเลยตรงนี้เลย ฝั่งทางนั้นที่เราเห็นนะครับก็คือเป็นฝั่งลาวนะครับเราก็ทำการเก็บของแพ็คของกันที่เรียบร้อยนะครับ สมาชิกเราก็ครบแก๊งครับ เก็บของเรียบร้อยกินข้าวเช้าครับแล้วก็เก็บโต๊ะขึ้นรถ ก็เดินทางต่อครับ มันคืนนี้เรานอนกันที่ไฮตากนะครับ ออกจากงานผีตาโขนมาก็เข้าที่พัก กินข้าวสังสรรค์ปาร์ตี้ โซเลกันนิดนึง <laughs> เราก็พากันนอนนะครับ ของกินข้าวเช้ากัน บรรยากาศดีครับเมื่อคืนก็นอนสบายเลยครับนอนสบายเลยเมื่อคืนนี้ ครับชมวิวกัน สวยงามมากครับ เก็บภาพทั้งในสตอรี่แล้วก็ ในกล้อง GoPro นะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ เดี๋ยวมี คลิปวิดีโอต่อมันๆในการเดินทางกลับอีกรอบนะครับ แก๊งของเรา โอเคครับเดี๋ยวพาเดินทางกลับแล้วนะครับ เจอผีแล้วเมื่อคืนนี้ <laughs> แล้วก็ได้เดินทางกลับกันโอเค เจอกันครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศตอนกลับ ตากฝนอีกเช่นเคยสายเลาะที่มากับสายฝนเหมือนเดิมครับ
โอเคครับผม ขณะนี้เราก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่งสมาชิกโซนอุดรแล้วก็ โซนศรีบุญเรืองเรียบร้อยนะครับ เหลือจอมทองอยู่2ลำนะครับ ตอนนี้มาถึงบ้านกันที่เรียบร้อยแล้วเหน็ดเหนื่อยมากเลย ไม่มีแรงจะพูดแล้ว ลากยาวมาขากลับเนาะก็ประมาณ บ่ายสองครึ่งถึงบ้านนะครับ เจอกันทริปหน้านะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทริปหน้ามีอีกแน่นอนเร็วๆนี้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน bye bye ผีตาโขนเจอกันใหม่ปีหน้าอีกรอบ วู้ฮู้